ประโยชน์ของผลไม้ไทย ในประเทศไทยมีผลไม้หลากหลายชนิดเช่น กล้วย สับปะรด แตงโม มะม่วง ซึ่งมีประโยชน์มากมายดังนี้ มะละกอ มีวิตามินซี วิตามินเอสูง เหล็ก แคลเซียม ทำให้เนื้อมะละกอสุกมีสีส้ม ต้นมะละกอใช้เป็นยาขับประจำเดือน แก้วมังกรใช้เป็นผลไม้เสริมสุขภาพและความงาม ใช้เพื่อบริโภค จุดประสงค์หลักคือใช้ลดน้ำหนักได้ กล้วยมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรารู้จักกันดีคือเบต้าแคโรทีน โดยธรรมชาติเซลล์ร่างกายจะถูกเซลล์ที่ผลิตอนุมูลอิสระมากขึ้น และความสวยความงามที่สามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้ลดลงเรื่อยๆ ฝรั่งมีวิตามินซี มีบทบาทในการสร้างคอลลาเจน ที่ทำให้ผิวพรรณของใบหน้าคุณเต่งตึง ไม่แก่ก่อนวัย ส้มเป็นแหล่งวิตามิน เกลือแร่ การรับประทานส้มโดยไม่คายกากจะช่วยคุมน้ำหนักได้อีกวิธีหนึ่ง แตงโมให้ความชุ่มชื้นต่อผิวที่แห้งผาก หรือผิวร้อนระอุในช่วงหน้าร้อนเป็นอย่างดี เงาะ เปลือกเงาะสามารถนำไปต้มกินเป็นยารักษาแก้อักเสบ มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย รักษาอาการอักเสบในช่องปาก และโรคบิดท้องร่วงได้ สับปะรดช่วยให้ผิวพรรณชุ่มชื้น ริมฝีปากไม่แห้งตึง ช่วยลดน้ำหนัก มีวิตามินซีสูง เสาวรส ซึ่งนิยมมากในปัจจุบัน ช่วยลดความดันโลหิตสูง มีวิตามินซี ใบและผลสามารถนำมารับประทานได้ด้วย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ